ผู้ศรัทธาอย่างเราเราพูดทุกเวลาหรือไม่อย่างไร นี่คือคำถามที่เรานั้นจำเป็นจะต้องตรวจสอบตัวเองว่า เรามีสิ่งนี้ติดคำพูดของเรามากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันเช็คได้ เจอเหตุการณ์มาชาอัลลอฮ์ เรื่องน่าเศร้าอัลฮัมดุลิลละห์เรื่องดีใจก็อัลฮัมดุลิลละห์รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าอาญะบัลลิอัมรินมุมินมันน่าทึ่งมันน่าแปลกประหลาดใจเหลือเกินสำหรับเรื่องราวของผู้ศรัทธา อินอาซอบัตฮุ ดอรออู ซอบารอ ผู้ศรัทธานั้นเนี่ยเมื่อเขาเผชิญกับเรื่องราวที่เดือดร้อน เขานั้นอดทน ฟะกานะคอยรอนละฮูนั่นก็เป็นการดีสำหรับเขา ฟะอินอาซอบัตฮุ ซัรรออูชาการอฟะกานะคอยรอนละฮูแต่ผู้ศรัทธากลุ่มเดียวกันนี่แหละถ้าถ้าหากว่ามีเรื่องดีมาประสบกับเขา เขาก็จะขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะงั้นสัญญาณที่จะบ่งบอกให้เราได้รับทราบว่าตัวของเราอยู่ใน เลเวลไหนหรือว่าสถานะไหน นะครับ อยู่ที่คำพูดของเราประการที่หนึ่งเช็คคำพูดของเราเรามีคำพูดเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ทุกครั้งที่เราดีใจ เราอัลฮัมดุลิลละห์ มาชาอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลละห์ มากน้อยแค่ไหนอันนี้เราต้องเช็คตัวเราเองเกิดจากคำพูดของเรา นะครับ